ไปดูที่จีนต่อนะครับ ก็วันนี้ก็แสดงความยินดีกับ ท่านเอกอัครราชทูตคนใหม่ของ จีนนะฮะที่ไปประจำประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วนะครับ ก็คุณเซี่ยเฟิงนะครับ arrive from Beijing นะ ยู เอส เอ่อ expect better relation นะครับ ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นคนใหม่นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวให้ฟังสัมภาษณ์แก China new ambassador to ยู เอส นี่นะฮะก็ ท่านทูตคนใหม่นะครับของจีนนะที่เดินทางไปอเมริกาเนี่ยก็มีการออกมาพูดนะฮะก็ออกมาพูดว่า relation face serious challenge นะครับออกมายอมรับนะว่าความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับอเมริกาเนี่ยตอนนี้กำลังเผชิญกับ ความท้าทายที่ค่อนข้างจะซีเรียสนะเครียดอยู่พอสมควรนะยอมรับนะแต่แกพูดไปแกยิ้มไปนะถึงแกจะเครียดนะแกพูดไปแกยิ้มไปนะนักการทูตก็จะต้องอย่างนี้แหละนะครับเซี่ยเฟิงนะออกมาให้สัมภาษณ์เดี๋ยวผมเปิดให้ฟังบางช่วงบางตอนว่าแกพูดยังไงนะเกี่ยวกับประเทศสหรัฐอเมริกา
At present, uh, Sino-U S relations is facing serious difficulties and challenges. We hope that the United States will work together with China to increase dialogue, to manage differences, and also to expand our cooperation so that our relationship will be back to the right track.
ก็มีการออกมาให้ความความเห็นนะบอกว่าหวังว่าอเมริกาเนี่ยจะพร้อมปรับท่าทีนะฮะแล้วก็ ทำงานร่วมกับจีนแล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยกลับมาอยู่ในร่องในรอยนะ the right track นะประมาณนี้แล้วกันนะ แต่อเมริกาก็คงเฉยๆนะยักไหล่ประมาณนั้นแล้วกันนะฮะก็เงียบๆไม่ได้มีการพูดอะไรต่อนะครับก็เป็นท่านทูตคนใหม่ที่เข้ามารับตำแหน่ง ไปดูที่จีนนิดนึงนะอันนี้รายงานจาก Southern South China Morning Post นะครับเป็นอีกสื่อหนึ่งที่ผมก็ตามตามอยู่เหมือนกันนะก็ China expand website นะ for uh, religious workers นะ in latest move to tighten control นะครับต้องยอมรับนะว่าในประเทศจีนเนี่ยที่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีปัญหาเรื่องของแรงงานที่เข้าไปทำงานเกี่ยวกับเรื่องของศาสนา พอสมควรนะฮะไม่ใช่พอสมควรเยอะพอสมควรนะครับก็คือคล้ายๆกับ อ้างว่าเข้าไปทำงานไปช่วยศาสนาไปช่วยวัดไปช่วยโบสถ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ขอวีซ่าเข้าไปทำงานในจีนนะเข้าไปอยู่จีนแล้วไปก่อเรื่องนะ เอ่อมีปัญหามีรายงานว่ามีปัญหาหลาย หลายศาสนาอยู่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นจีนก็เลยตอนนี้มีนโยบายแล้วกันนะที่จะ เขาเรียกว่าอะไรออก อืมการควบคุมนะ expansion นะซึ่ง จะออกทั้งหมด five sanction religions นะครับจะเข้าไปมีบทบาทกับ ห้า ศาสนาด้วยกันนะฮะไล่ตามนี้เลยก็คือ Buddhism เต๋านะฮะพุทธ เต๋า อิสลามนะฮะแคทอลิก แล้วก็โปรเตสแตนต์นะครับห้าศาสนา ที่จีนประกาศนะว่าจะ เข้าไปควบคุมแล้วกันนะเข้าไป tighten แล้วก็ใครที่ไม่ได้มีหน้าที่จริงๆ หรือ ไปแล้วมันไม่เห็นจะอยู่เลยนะ ปรากฏว่าไปทำงานอย่างอื่นแทนนะครับ ไปแล้วเอาจริงๆคือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ย ส่งกลับประเทศนะฮะแล้วก็จะ tighten มากขึ้นนะฮะเดี๋ยวไงลองดูแล้วกันสำหรับนโยบายใหม่ของฝั่งจีนนะฮะ